เจมณฑลบอกเคล็ดลับหน้าเด็กเป็นอีกหนึ่งนักแสดงยุค 90 ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจมณฑลที่ในอดีตนั้นมีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อเจนั้นอายุ 9 ปี ครอบครัวก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยบิดาได้ส่งประกวดโดมอนมินิประจำปี 2531 และได้รับรางวัลชนะเลิศ จากนั้นเมื่ออายุ 13 ปีพจน์อานนท์ได้นำมาขึ้นปกนิตยสารเธอกับฉันฉบับวาเลนไทน์ปี 2536 จึงได้มีงานถ่ายแบบและโฆษณาเข้ามา พร้อมกับออกรายการเกมโชว์และเมื่ออายุ 17 ปีก็ได้แสดงละครด้านการศึกษาเจสำเร็จการศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนนานาชาติฮ่องกง ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติรวมฤดีหรือ RIS จบเกรด 11 เทียบเท่ามัธยมศึกษาปีที่ 5 และศึกษาต่อที่โลวิส สตีเวนสันไฮสคูลในแคลิฟอร์เนีย หลังสำเร็จการศึกษาก็กลับมายังเมืองไทยเพื่อออกผลงานอัลบั้มแรกกับค่ายโพลีแกรมชื่ออัลบั้มเจ และแสดงภาพยนตร์เรื่องถนนนี้หัวใจข้าจอง หลังกลับไปเรียนต่อปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์และดนตรีพร้อมกันที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสจนสำเร็จปัจจุบันก็เป็นดีเจและเปิดค่ายเพลง สมุทรปราการซาวซึ่งปัจจุบันนั้นเจก็อายุ 42 ปี แม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วแต่หนึ่งสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปนั่นก็คือความหล่อเป๊ะของหนุ่มเจนี่แหละค่ะและทุกวันนี้ยังคงเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนสาวน้อยสาวใหญ่ก็ต่างกามกรี๊ดกันพืบแถมก่อนหน้านี้เจยังเคยเผยถึงสื่อเกี่ยวกับเคล็ดลับความหน้าเด็กของตัวเองอีกด้วยโดยเจได้เผยว่าผมไม่เคยเข้าสถาบันความงามไม่ทาครีมใดๆและไม่นอนเกิน4 ทุ่มด้วยกินมังสวิรัติตั้งแต่อายุ 15 ไม่มีความรู้สึกอยากทานเนื้อสัตว์เลยก็เลยไม่ทานนอนให้พอไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทำงานที่เราชอบความเครียดก็ไม่มีอาหารกินดีเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ไม่มีใครทำ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ผมทำแบบนี้ตั้งแต่อายุ 15 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทำแล้วตั้งแต่อายุยังน้อยก็ใช้ชีวิตแบบนี้มา 26 ปีแล้วเพราะอย่างนั้นมั้งก็เลยทำให้หน้าตาของผมไม่เปลี่ยนเคล็ดลับหน้าเด็กตลอดกาลเพราะว่าเขานอนเร็ว4 ทุ่มครับหลายคนอาจจะงงชีวิตจะดูสวนทางกับนักดนตรีคนอื่นๆส่วนใหญ่เขาทำงานกันตอนกลางคืนนอนตอนกลางวันสำหรับผมคือนอนตอนกลางคืนทำงานตอนกลางวันเท่านั้นดึกสุดคือ 4-5 ทุ่มเราจะพยายามนอนแล้ว 7 โมงเช้าก็ตื่นมาต่อแล้วว่าเด็กอนามัยก็คงจะว่าอย่างนั้นแหละครับผมก็อยากทำงานกับผมให้ทำงานก็ต้องปรับเองนะเราเคยเห็นคนอื่นทำงานกันถึงตี 4เราลองทำบ้างแต่สุดท้ายผมรู้สึกว่าเราทำงานได้แย่ลงกว่าตอนกลางวันใครสนใจก็ไปลองทำตามดูได้ครับ